อืม สรุปแล้วครับ ลงมติกันทองเรื่อง เคยซ่าครับวันนี้ เคยซ่าบ้านสอนรัก เราไม่เล่นเคยซ่าเมื่อคืนนี้แต่ว่าเรามาเล่นเคยซ่าคืนนี้ จ้ะ เป็นใจให้หลวงส้นหน่อยทุกคนฝากกันตรงเป็นใจให้หลวงส้นหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณสองแดงครับ ฝากเป็นแรงใจให้กับหลวงสดด้วยครับทุกคนครับ ก่อนหยุดต้องสี่วัน สองแดงนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสมศรีพี่ขวัญใจด้วยนะครับ สวัสดีที่รัก นี่ พี่ส้มนี่เขาบอกว่าให้ผมเรียกเขาว่าอะไรก็ได้เลยเรียกว่าที่รัก นาน เฮ้ยสวัสดี ตอนนั้นกลับบ้านกันกี่โมง สองต้นพูดไม่ได้โคราช พูดไม่เป็นเลย มีน้องในด้อมเขาก็พูดอยากพูดโคราชกับเราเหมือนกันแต่เราพูดไม่เป็น ฟังพอได้แต่พูดไม่เป็นเลย ตีสองครับอืม น่าจะใช่นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใส่คืนนี้ ฝากเป็นกำลังใจครับทุกคน เคยทราบ พ่อ เลิกกี่โมงอะ เลิกเที่ยงคืนไหม เที่ยงคืน ขอบคุณมากขอบคุณที่เข้าใจผมแล้วก็พี่ขวัญใจด้วยนะครับจริงๆแล้ว ผมกับพี่ขวัญใจแล้วก็เป็นพี่น้องกันนะเราเป็นพี่น้องกันมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ แต่ที่เราเล่นเนี่ยเพราะว่า หนึ่งเราท่านผู้ชมชอบนะครับสองเรา เล่น ก็แบบนี้เราคิดว่าเราเล่นกันได้อ่ะ อืม หน้าบางทีผมอาจจะเล่นกันแต่ว่าหลังเวทีผมไม่เคยแบบว่าถูกเนื้อต้องตัวกันเลยนะครับ ไม่เคยนะ ต่างคนต่างอยู่เขาก็มีเขาก็มีบ้านของเขาผมก็มีหน้าที่ทำงานผมก็เราคือเราเล่นกันแค่ทำงานนะครับหลังโรงเราไม่ได้ คนของคุณสามแดงครับ แล้วผมไม่ชอบเลยบางบางคอมเมนต์อะ ที่บอกว่า ผมไปเกาะอีหว่าคือคุณคิดยังไงอะแบบว่าใช้สมองอะไรคิดแบบว่า รักเติมให้สามแดงเพื่อผมครับ แบบว่าทำไมผมต้องแบบไปเกาะเหมือนผมเกาะเด็กทำไมต้องความคิดนี้คือ ไอ้ใช้หัวคิดไม่ได้นะ เป็นความคิดที่อกุศลมาก ยี่ว่ามันลาดครับไม่จำเป็นต้องมีแต่เราต้องให้ไม่ใช่เราต้องไปเกาะเขา ใช่ แต่ผมไม่อะไรผมกับพี่ขวัญก็คุยกันหมดเลยปกติครับ แค่ไม่ชอบคนที่มาด่าผมแค่นั้นเอง ขอบคุณครับคนหนึ่งแดงครับ อืม ผมไม่อยากแขวนแล้วแขวนก็เป็นประเด็นอีกสวัสดีพี่เบน <coughs> จริงๆผมไม่อยากมาพูดนั่งพูดเรื่องนี้หรอกเพราะว่า มันมันมันมีมาตั้งนานแล้วแต่ว่า ผมแค่ไม่ชอบคนที่มาด่า เขาถามว่าถ้าเกิดว่าออกมาพูดแล้วจะเล่นเหมือนผมก็ยังเล่นเหมือนเดิมครับลิเกผมก็ยังเล่นเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นเป็นหน้าที่การทำงานผม พี่ขวัญไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมก็ยังเล่นเหมือนเดิม
มา
เออ
ดิ่งเลยไม่คุยกับใครเลยอะเขานั่งกันอยู่ไม่คุยกับใครเลยอะ
เออ อ่านั่งอยู่ตรงไหนอะ
อยู่นั่งอยู่เต็ม
อะไรเหรอ ย้ายแล้ว ขอบคุณพี่เบนครับ ฝากกันเป็นกำลังใจด้วยจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้จะเล่นเสด็จเหรอครับดู ผมเข้าใจว่าท่านคิดยังไงหรือไม่คิดยังไงอันนี้ผมผมเข้าใจครับว่าท่านดูไปแต่ว่าผมแค่ ไม่ชอบคนที่มาด่าเติ้ลไง คือเราต้องพูดบ้างถ้าเกิดไม่พูดเนี่ยเขาก็จะคิดว่า อ๋อกูด่ามึงเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยเราต้องเราต้องทำให้เขารู้บ้างว่าเราก็มีมือมีเท้าเหมือนกันเราก็มีปากเหมือนกันนะ อย่าด่าคนมั่วซั่วนะบางทีการด่าคนมั่วซั่วมันไม่ได้ดีหรอก คือไม่รู้อะไรแล้วเอามาพูดอะ แบบด่าแบบมาว่าเติ้ลว่า อืมไม่มีความรับผิดชอบไม่รู้ผู้ชายอะไรเงี้ยคุณรู้ดีแค่ไหนถึงบอกมาผมว่าไม่มีความรับผิดชอบอะ มาวัดกันไหมความรับผิดชอบผมเยอะกว่าคุณอีก อืม ก็จริงๆแล้วแบบข้าวกับน้ำพริกปลาทู ใช่ ไปแล้วครับ แล้วเคยซ่า พี่เป็นกำนันนะ เป็นพ่อตาเรื่องเรื่อง
โอ้แล้ว
ฮะ ให้พ่อออกไหมพ่อออกเป็นพ่อตา
พี่ยัง จำตัวเองไม่ได้จริงๆขนาดแนทนั่งเล่ายังจำไม่ได้
ยังไม่ได้ไหว้เลยหลวงพ่อทันใจตรงไหนอะ เขาบอกไม่หลวงพ่อทันใจด้วย อืม ขอบคุณห้าแดงครับ ไปพรบคอมทำงาน ไม่เอาผมไม่สนใจแล้วผมเล่นลิเกดีกว่าหาตังค์ดีกว่า พวกนี้มานั่งนั่งคิดเมื่อคืนน้องคุยไปนั้นก็ คิดมากก็ปวดหัวมาก แล้วก็เขาอยากด่าด่าไปแบบปากเหมือนตู้คำพูดเหมือนตดอ่ะก็คือ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่เบนก็คือมันอาจจะเหม็นนะแต่ไม่เป็นอันตราย ปล่อยวันนี้ปล่อยไป ขอบคุณมากครับ นี่เมื่อคืนหลงสดเอาชาย ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าหนูจะขึ้นมาหนูจะลงร้านหรือมาขึ้นไลฟ์ใหม่จะมีคนดูไหม คนหนูเปิดขี้อ่ะพอกินแล้วมันขี้เลย เจ๊ ฝากหาตรงให้ด้วยดิ